ฮัลโหล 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 ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีชาว Bloxfruits และช่องดีเอสกาด้วยวันนี้มานี่มากับธีมของลุงหนวดขาว แต่งตัวเป็นหนวดขาวนะวันนี้เราจะทำผลสั่นตื่นกันนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็คือวันนี้เราทำไปทั้งหมดสาม skill แล้ว คือผลสั่นอ่ะมันมีแค่สี่ skill นะครับ คือเราก็ลงแค่ตุ้ยก็ก็สี่ skill ก็ลงสี่รอบเนาะ เออแล้วก็ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็เหลือ skill สุดท้ายเหมือนเดิมนะ นั่นก็คือ skill V นะครับแล้ววันนี้ก็มีคนมาแบกเราเหมือนเดิมนะครับนะน้องคนเดิมคนนี้นะครับ น้องกระปอมของเรานะครับ ก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับสำหรับดันผลสั่นเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้มีความยากมากอะไรนักนะครับ ก็คือจะยากอันสุดท้ายอันเดียวเลยนะครับนั่นก็คือด่านที่เป็นบอสนะครับนี่แล้วก็มาเท่ๆประมาณนี้เลยนะนะแต่งตัวเป็นหนวดขาววันนี้ใช้งบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะหนวดขาวเนี่ยแต่ว่ามันเป็นผลที่ค่อนข้างเท่มากผมบอกเลยว่า skill แต่ละ skill นี้คือแบบตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำเอฟเฟกต์แบบสุดๆ สมกับผมก็เป็นผลปีศาจในอนิเมะวันพีซที่โคตรแข็งแกร่งนะครับ ครอบครองโดยลุงหนวดขาวคนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่การพากย์แล้วก็แนะนำตัวละครหนวดขาวในยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากโปรโมทนิดนึงนะ ตอนนี้คือเรามีช่อง TikTok แล้วก็ Facebook แล้วนะครับ ก็ใครสนใจสะดวกช่องทางไหนก็เข้าไป ติดตามกันได้นะครับ ก็คือชื่อ ดี เอส กาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ฝากนิดนึงคือตอนนี้คือทำ clan แล้วนะครับใครอยากเข้า clan เนี่ยก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าเอ้ยอยากอยู่ clan ทำไมถึงอยากอยู่ก็คือ ก็ไม่ได้มีกำหนดจำกัดค่าหัวอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ขอแค่ on บ่อยๆเนาะแล้วก็มีความสุภาพเรียบร้อยนิดนึง เนื่องจากว่า <laughs> ลุงแก่แล้วนะเออรับเรื่องแบบว่า หยาบคายหยาบคายมากๆไม่ไหวนะโอเคนะ <laughs> ก็เข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับหนวดขาวเนี่ยถ้าใครได้ดูวันพีซหรือไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรเนาะจะจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าชื่อจริงๆอ่ะของลุงหนวดขาวนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะก็เป็นผู้ที่ใช้ผลปีศาจนะครับที่ชื่อว่าผลกุละกุละนะ ก็คือเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้ว เป็นผลสั่นนะถ้าใน Blox Fruits ก็คือเรียกว่าผลสั่นเนาะเออผล quake เนี่ยก็ถ้าเป็นในอนิเมะก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นผลแผ่นดินไหวเอาจริงเรียกเรียกผลสั่นก็ไม่ผิดอะไรนะรวมถึงอาวุธของลุงหนวดขาวนี่ที่ใส่มาด้วยนะครับนั่นก็คือเนี่ยที่มันเหมือนเป็นง้าวเนาะอ่าออกแนวแบบงิ้วหนังจีนนิดนึงนะนั่นมันชื่อว่าบิเซนโตนะ อ่าเป็นอาวุธคู่กายของหนวดขาวอีกอันหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นผลปีศาจที่โคตรแข็งแกร่งโคตรโกงเลยคือสุดๆแล้วอ่ะคือว่ากันว่าหนวดขาวเนี่ยก็คือมีพลังที่แบบว่าทัดเทียมกับราชาโรเจอร์เลยนะก็คือเอาง่ายคือหนวดขาวกับโรเจอร์เนี่ยคือคือเคยปะทะกันมาแล้วนะปรากฏว่าแบบสู้กันแบบสามวันสามคืนแต่หาผู้ชนะไม่ได้นะก็คือเสมอกันก็เลยแบบพอพอเออจบจบแล้วกันนะมันหาผู้ชนะไม่ได้แยกย้ายกันไปนะตอนเด็กๆนะก็คือถ้าย้อนกลับไปนิดนึงนะตอนเด็กของลุงหนวดขาวนี่ก็คือเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะเกิดมาในโลก New World นะก็คือแบบว่าด้วยโชคชะตาเนาะเป็นความยากจนนะมันเลยแบบว่าบังคับให้เป็นโจรสลัดเป็นคนที่กำพร้าพ่อแม่เนาะโหย หนวดขาวเนี่ยก็มีความที่โหยหาความรักก็คือมีตอนหนึ่งเอาง่ายๆคือตอนหนวดขาวยังเป็นหนุ่มคือเพื่อนๆเขาก็ถามว่าเอ้ยหนวดขาวทำไมถึงแบบไม่มุ่งแบบว่าอยากได้ชื่อเสียงเงินทองหรือความยิ่งใหญ่อะไรเลยหนวดขาวก็บอกว่าเขาต้องการความรักและความอบอุ่นแล้วก็แบบครอบครัวคือแค่นั้นนะก็แบบคือเพื่อนๆเขาก็ขำกากเลยเออแบบหนวดขาวมึงอารมณ์ไหนนะคือเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็แบบเอาง่ายๆคือจะครอบครองโลกใบนี้เลยอ่ะก็อาจจะทำได้อะไรประมาณนี้แต่แบบไม่เขาไม่ได้แบบว่ามักใหญ่ไฟสูงอะไรขนาดเออเป็นตัวละครที่ผมแบบคือชอบมากเลยนะหนวดขาวคือแบบอ่าต่อไปก็เป็นพูดถึงเรื่องของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะก็คือกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะเป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเอาจริงสมาชิกนี่คือแบบว่าถ้ารวมตั้งแต่หน่วยหัวหน้าหน่วยรองหัวหน้าหน่วยหน่วยเล็กหน่วยย่อยคือมีโจรสลัดที่อยู่ในสังกัดอะคือเป็นหมื่นๆคนเลยนะเอาง่ายๆคือยกตัวอย่างอย่างกลุ่มที่เป็นแบบว่ากลุ่มหลักๆเนาะหน่วยที่แรกๆหน่วยที่หนึ่งเนี้ยก็คือฟินิกมาโก้ก็คือผลฟินิกที่อยู่ใน Blox Fruits นี่แหละครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้ามาโก้ให้ดูนะครับก็คือมาโก้คนนี้เป็นคนที่ใช้ผลฟินิกก็เป็นลูกน้องของหนวดขาวนะคิดดูทีลูกน้องลูกน้องยังแบบยังใช้ผลปีศาจที่โหดๆขนาดเนี้ยแล้วหัวหน้าแบบอย่างหนวดขาวมันจะไม่โหดขนาดไหนอะคิดมาดูดิแบบมันต้องเก่งมากๆเลยสมาชิกอีกคนหนึ่งที่สำคัญสำคัญในกลุ่มหนวดขาวนั่นก็คือ S นะครับโปรโตกัส ดี เอส หรือ S หมัดอัคคีนั่นเองนะครับก็เป็นหัวหน้าหน่วยที่สองนะเป็นตัวละครที่หลายคนที่แบบว่าชื่นชอบมากๆเลยเนาะ S คุงแต่ว่าโชคชะตาของ S คุงก็อยู่ได้ไม่นานนะครับก็ต้องลาบ๊ายบายไปก่อนนะ S คุงแบบว่าเศร้าโศกเสียใจนะอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวละครหลักนะครับในในกลุ่มลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นก็คือไดมอนด์โจดนะครับก็คือคนที่ใช้ผลเพชรนะครับเออผลเพชรที่อยู่ใน Blox Fruits นี่แหละคนที่เป็นเจ้าของก็คือไดมอนด์โจดนะคนนี้นะก็ประมาณนี้นะก็ยกตัวอย่างนะจริงๆแล้วลูกน้องของหนวดขาวยังมีอีกเยอะมากมายนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเก่งไปได้ตลอดเวลานะครับเนื่องจากหนวดขาวเนี่ยก็มีอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้ายและความแก่ชรามันก็ไม่สามารถหลีกหนีกันได้นะมาจบชีวิตลงที่ในภาคสงครามมารีนฟอร์ดนะนั่นก็คือลุงหนวดขาวเนี่ยก็คือต้องมาช่วยเอสอะเอสก็เหมือนแบบว่าเป็นลูกหลานเป็นลูกคนหนึ่งในกลุ่มอะก็คือเอาง่ายคือกลุ่มครอบครัวเอสโดนจับมาอยู่ที่มารีนฟอร์ดกำลังจะประหารเอสเลยก็ หนวดขาวเขาก็โผล่มาช่วยพอดีก็เลยเป็นสงครามมารีนฟอร์ดระหว่างกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับกับทหารเรือแล้วก็ทหารเรือเนี่ยจริงๆร่วมมือกับเจ็ดเทพโจรสลัดด้วยนะเอาเรียกว่า โจรสลัดหนวดขาวนี่ก็สุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับไม่ไหวจริงๆรวมถึงตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือมีหนวดดำเข้ามาด้วยนะก็คือแบบคือเอาง่ายๆคือกลุ่มหนวดขาวนี่คือมันไม่ไหวจริงๆมันหลายฝ่ายจัดเลยที่แบบว่ามาลุมหนวดขาวแล้วก็สุดท้ายแล้วลุงเขาก็แก่ด้วยนะก่อนที่จะมาสู้เนี่ยก็คือลุงหนวดขาวแกก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยนะก็คือแบบมันไม่ไหวจริงอ่ะคือสคริปต์มันเขียนไว้ว่าหนวดขาวเนี่ยจะต้องจบวาระอยู่แค่แบบสงครามมารินฟอร์ดแค่นี้จริงๆนะสุดท้ายก็ ตายไปนะครับหนวดขาว และผลปีศาจผลกุลากุลาเนี่ยก็ไปตกอยู่ในมือของหนวดดำด้วยนะ ก็คือหนวดดำเนี่ยอ่าก่อนที่ตอนที่หนวดขาวตายแล้วว่าเขาก็หนวดดำมันทำทำพิธีอะไรบางอย่างอะ ดึงผลปีศาจที่อยู่ในตัวของหนวดขาวออกไปใช้นะ ก็คือหนวดดำเนี่ยก็คือใช้ได้สองผลเลยนะ ประมาณนั้นนะก็คือใช้ได้ทั้งผลมืดแล้วก็ผลสั่นของหนวดขาวนะ ปัจจุบันแล้วผลสั่นสะเทือนก็ไปอยู่ในตัวของหนวดดำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคพูดถึงดันบ้างดีกว่า จะจบแล้วมั้งเนี่ย ดันสุดท้ายนี่คือบอสนี่จะเกิดมา อยู่ข้างบนนี้แล้วก็เดินลงมาก็คือดีนะ คือแบบน้องกระป๋อมเรานี่ the แบกนะ ก็เรียกว่าเรียกเจ้าทะลงเรียกทะเลใช้ผลอะไรไม่รู้มั่วตัวไปหมด <laughs> แบกเราผ่านไปได้ก็ต้องขอบคุณน้องนะ โอเค ก็เหลือ skill สุดท้ายนะครับ skill V นะครับ คือใช้ fragment เยอะมากนะ ต้องขอบอกเลย เนื่องจากว่ามันเอาไว้แค่สี่ skill นะครับ แต่ละ skill เนี่ยก็เลยต้องใช้ fragment เยอะมากๆเลยนะ เออต้องเตรียม <laughs> เงินม่วงไว้ดีๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวผลสั่นตื่นนะ ทุก skill นะ เดี๋ยวเริ่มจาก skill Z ก่อนเลยนะครับ ชื่อว่า Fatal Demolisher นะ ใช้ Mastery แค่หนึ่งนะ มาดูกัน กด Z ค้าง เอ้ย ยกมือสองข้าง เย่ๆเฮ้ย ดึงมาแล้วก็ต่อย เฮ้ย กระจกแตก เอฟเฟกต์โคตรเท่ เหมือนจอมามัวมัว damage สามพันสามเดี๋ยวลองอีกทีข้องใจมันเท่อะมันดึงมันดึงเข้ามาด้วยนะ อ่าประมาณนี้กันดึงถึงไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย damage สามพันห้าโคตรเท่ แล้วก็ต่อยกระเด็นด้วยนะ เอาเอา นี่โคตรสวยครับ damage เอฟเฟกต์กระจกแตก ต่อไปก็จะเป็น skill X นะครับ ชื่อว่า Air Crusher นะ ใช้ Mastery ห้าสิบ นะ นี่ skill X ชาร์จเอ้ย ชาร์จ ลูกบอลบุบวิบวับ ปล่อยหูย damage สามพันสองโคตรแรงเป็นปล่อยเป็นเส้นตรงยาวๆอย่างนี้นะ มันน่าจะโดนมอนหลายตัว นี่นี่นี่เรียงกันสามตัวอย่างนี้นะ นู่นโอ้โหโดนไม่ถึงตัวที่สามนะ damage เก้าพันก็คือตัวละ สามพัน นะ คือไกลมาก skill X มันโคตรไกลเลยนะ ต่อไปก็เป็น skill C นะครับ ชื่อว่า Spatial Shockwave นะครับ ใช้ Mastery หนึ่งร้อย แล้วไปลองดูกัน ไอตัวนี้เลยละกันนะ กด C โอ้ย ชาร์จ ลูกบอลที่มือสองลูก ตุ้มอุ้ยทุบพื้น นี่กำแพงแบบแผ่นดินแบบว่าขึ้นมารอบๆตัวเลยนะ เป็นเป็นวงกลมหรือลองต้องลองดูแบบว่าลองลองมอนเยอะๆดูนะ กด C อุ้ย <laughs> คือมันชาร์จนานเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้กดค้างนะ คือกดกดทีเดียวนะ แต่ว่ามันต้องมีระยะแน่ๆเลย อ่ะเราลองใหม่นะ เอาใหม่มาใหม่ใหม่มันต้องเว้นระยะนิดนึง คือมันกี้มันติดเกินไปอ่ะ อ่ะ นี่ไงมันต้องเว้นระยะนิดนึง damage สองหมื่นหก โคตรแรงเมื่อกี้กี่ตัวไม่รู้นะเนี่ย คือมันต้องประชิดมากไม่ได้นะ เพราะมันจะยกมือชาร์จมานิดนึงเดี๋ยวลองอีกทีนะ คือถ้าถ้าแบบว่ามอนเดินติดตัวนี่คือแบบมันไม่ไล่นะ มันไล่ไม่ทัน อ่าต้องประมาณนี้เลยอ่ะเนี่ย เออ มันต้องเว้นระยะนิดนึงนะ ประมาณนี้นะเรา skill C นะ โอเคครับ skill สุดท้ายนะครับ skill ultimate ของเราชื่อว่า Sea Quake นะครับ ใช้ mastery หนึ่งร้อยห้าสิบ skill V ไปดูกันครับ ผมจะลากมาเป็นกลุ่มๆก่อนนะ อ่าเป็นกลุ่มๆเลยละกันประมาณนี้นะ Sea Quake นะครับ เดี๋ยวขอเลงนิดนึงกด V ทุบพื้น อ๋อ มันเหมือน skill C ทุบพื้นเลย แต่ว่าสังเกตดู มีคลื่นสึนามิคลื่นยักษ์มานี่ damage damage มันออกเป็น สอง ชุดนะ ก็คือทุบพื้นทีแรกก็หนึ่ง damage แล้วก็พอคลื่นมันซัดมาก็มีอีก damage หนึ่งนะ เดี๋ยวลองลองอีกทีให้ดูนะ อันนี้ต้องเว้นระยะนิดนึง มันเหมือน skill C อ่ะ แต่ว่ามันเพิ่มเติมก็คือมีคลื่นคลื่นสึนามิมาด้วยนะคลื่นยักษ์มาด้วย อ่ะถ้าเดี๋ยวลองดูนะลองดู damage จะออกมา สอง ชุดนะอ่ะเดี๋ยววนวนวนอ่ะลองดูนะกด V ประมาณนี้นะ นี่ทุบพื้น damage ออกมา หนึ่งอันละแล้วก็เรียกคลื่นมา เมื่อกี้ damage สองหมื่นสองพันนะคลื่นอีก หมื่นเก้าพัน ก็คือ damage ชุดแรกจะแรงกว่านะคลื่นจะเบากว่านิดนึงนะ แต่ก็โดยรวมแล้วแบบอย่างนะสองหมื่นก็ตกตกประมาณ สี่หมื่นนะ damage skill V นะ เมื่อกี้นี้ มันค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะสึนามิคือแบบมันโดนทุกตัวจริงๆอ่ะดูเลยแบบ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบลากมาเป็นกลุ่มก็ได้นะ แต่ถ้าลากมาเป็นกลุ่มมันจะโดน damage ชุดแรก โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปรีวิวผลตื่นนะครับ ทุก skill ของลุงหนวดขาววันนี้นะครับ ก็ลงทุนโคตรๆนะ ผลตื่นก็ผลสั่นนี่ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็แต่งตัวหนวดขาวอีกยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ part นี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย